สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาหั่นฝรั่งใส่จานแบบง่ายๆ แต่ดูน่ากินกันนะคะ ซื้อฝรั่งมาจากตลาดให้ล้างผ่านน้ำให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของสารเคมีปนเปื้อนนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปลูกเอง จากนั้นก็มาตัดส่วนหัวและก็ส่วนท้ายของฝรั่งค่ะ ปาดออกไปเลยนะคะ ปอกเปลือกฝรั่ง จริงๆแล้วเนี่ยที่เปลือกของฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มั่นใจในเรื่องของยาฆ่าแมลง สารเคมีตกค้าง เราก็ปอกเปลือกออกเพื่อความสบายใจค่ะ แต่ถ้าหากว่าฝรั่งนั้นมาจากสวนที่เราปลูกเอง หรือเรามั่นใจว่ามาจากสวนที่ปราศจากยาฆ่าแมลงแน่นอน เราก็ไม่จำเป็นจะต้องปอกเปลือกออกนะคะ เตรียมจานนะคะ แล้วก็มีถ้วยเล็กๆสำหรับใส่เกลือค่ะ ตรงนี้จะใส่เป็นเกลือหรือพริกเกลือก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เฉาะฝรั่ง ถ้าหากว่าฝรั่งมีเม็ดนะคะ เราก็จะเฉาะแบบไม่ติดเม็ดนะคะ จัดเรียงในจานเลยค่ะ จัดเรียงรอบๆจาน การปอกฝรั่งหั่นฝรั่งเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าหากว่าเรามาจัดเรียงให้สวยงามก็จะเพิ่มความน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ฝรั่งหนึ่งผลจัดเรียงได้ดูเต็มจานเลย แล้วเราก็นำเกลือนะคะมาใส่ถ้วยเล็กๆที่ตรงกลางเลยค่ะ จะใส่เป็นเกลือพริกเกลือหรือน้ำปลาหวานก็ได้นะคะ เสียบไม้จิ้มฟันไว้จิ้มฝรั่งนะคะ แล้วนำไปเสิร์ฟได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นฝรั่งที่ดูน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ นั่นก็เป็นการปอกหั่นฝรั่งจัดเรียงใส่จานแบบง่ายๆให้ดูน่ากินนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ